รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลังไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแห้งและไวไวรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผาก่อนบ่ายคลายเครียดชุด Lovely พี ที
แตงโมหนึ่งลูกหนึ่งลูก พาเป็นสองซีก ซีกซ้ายเอาไปกิน ซีกขวาเอาไปแช่ตู้เย็น ไอ้ฟูฟู จงอางหวงไข่ ปลาไหลหวงรู งูปากบาน ห่านยื่นคอ ปังตอสับเนื้อ เสือขย้ำหมี อินทรีโฉบจุ้มเหม่งเว้ย
โอ้อะไรครับเฮีย จุ๊บเหม่งอะไรครับเนี่ย
โอ้ไอ้นี่ไม่รู้เหรอไอ้ที่ดังๆอยู่ตอนนี้ไงว้ายตายแล้วไม่ตามกระแสเลยอ่ะโอ้
นี่ใครบอกไม่ตามผมเนี่ยตามแล้วตามต่อแล้วก็ตามอีก
ตามใครเนี่ย
ตาม
โอ้โห ก็อย่าให้แกเดินสิแกอย่าให้แกเดิน
ลุงข้างบ้าน
ลุงไหนเนี่ย
ลุงข้างๆบ้านผมไง
ลุงไหนอยากรู้จัก
ลุงปะปะ
ปะ
ปะปะชุน
อ๋อปะชุนเปิดร้านร้านเย็บเสื้อผ้า
เออเฮ้ยโถไปตลกไม่ได้สรุปลุงจะสอนต่อปะเนี่ย
ลุงไหนล่ะนี่เฮีย
เฮีย เฮียสอนต่อปะเนี่ย
โอ้ยใจเย็นยังไม่หมดเหลืออีกร้อยกว่าท่า
ฮะ
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าท่าเลยเหรอ
อ้าว
สวัสดีกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือว่าผมจะมาติดต่อธุระไม่ทราบว่าจะคุยกับใครได้ครับ
โอ้ยคุยได้ทุกคนไม่มีใครเป็นเลยครับ
คนที่รับงานครับผม
อ๋อนี่นี่เชิญเฮีย
นี่คนนี้เลยฮะเชิญเลยครับ
สวัสดีคร
ทางนี้ครับ
สวัสัดีครับ
บ มีอะไรให้รับใช้ครับคุณพี่ครับ
คือผมจะเอารถมาเช็คสภาพเนี่ยครับผม
มาถูกที่แล้วครับคุณพี่ครับครบเคลียร์จบทุกเรื่องรถที่ออโต้แบกศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นครับคุณจะอุ่นใจทุกการเดินทางเพราะเราฟรีเช็คสภาพรถให้ยี่สิบห้ารายการเลยครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับอ่าเดี๋ยวผมไปรออยู่ที่ร้านกาแฟพันธ์ไทยนะครับผม
ได้ครับถ้ารถเสร็จแล้วเดี๋ยวผมโทรไปแจ้งนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ คุณไม่ถามอะไรผมอีกครับ
ถามอะไรเหรอครับ
ก็ถามว่าผมไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยนะผ่านงานอะไรมาบ้างมารถอะไรรถเป็นยังไงบ้างเงี้ย <laughs> ผมเล่นได้ครับผม
อ๋อเตรียมมาแล้ว
เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว
อ๋อถามว่ามีรถอะไรบ้างอะไรบ้าง
รถอะไรบ้าง
โอ้วันนี้เวลาไม่ได้ดิ
รถ รถ
เวลาไม่ได้ตัวเยอะด้วยครับ
เวเวลาใครไม่ได้
เวลาพวกผมเลยไม่ได้
แต่เวลาได้ เออถามหน่อยเหอะ ตอนวิชา เร็วถาม
อ๋อรถแล้วรถเป็นอะไรเสียอะไรอ่ะ
เอ้ยเออลองถามหน่อยดิ
ไอไออะไรนะเบรกระเบิดสเกิร์ตหลุดไฟหักอะไรนะ
ถามก็ไม่ถามไม่ถูกอ่ะ
ต้องถามยังไงพี่
โอ้โห
เออพี่รถมีปัญหาเลยเหรอ
เอ้าคุณถามได้อะ
ไม่ก็จะถามอยู่นี่ รถเป็นไรครับ
เออ
รถเป็นไงบ้างครับ
เอาเบรกไง
เบรกเป็นไง
เบรกไม่สะบัด
นี่
คลัตช์
คลัตช์ไม่เสีย
เฮ้ย
เกียร์
เกียร์ไม่หลุด
เครื่อง
เครื่องไม่สะดุด
เพลา
เพลาไม่หัก
สลัก
สลักไม่หาย
หัวเทียน
หัวเทียนไม่ห่าง
ยาง
ยางไม่แฟบ
แหนบ
ไม่ตาย
ได
ไดยังจ่าย
ไฟ
ยังชาร์จ
สตาร์ท
นี่โอ้มันต้องเล่นเข้ากันแบบนี้
เรียกว่าปูแบบไหนปูแบบไง
ปูแบบกระชับมั่นคง
แน่ แน่นแน่น
แน่นๆสุดยอดมากครับเออเข้าดิโอ้ยเดี๋ยวเอากาแฟเย็นมาฝากนะ
เริ่มไม่เข้าแล้ว
ไม่เอาผมเอาผมผมผมกินร้อนครับเฮีย
แล้วเอาร้อนนะ
ครับครับเฮ้ยเดี๋ยวเรามาฝึกกัน
เดี๋ยวผมเช็คให้เดี๋ยวผมเช็คให้
เอ้ย โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีทุกคน
โอ้โห
สวัสดีสวัสดี
ครับผมโอ้โหมาถึงนี่เลยวันนี้
โอ้ยของเต็มร้านเลยนะเนี่ย
ใช่ครับนี่แม็กมาใหม่ด้วย
สวยยางก็สวย
โชว์ก็ดี
ครับยางดีดอกยางนี่แน่นๆเลยครับ
อืม
โชคเชิกสวย
สวยมากชอบชอบทุกอันเลยชอบทุกอันเลย
ใช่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 
อ่านี่ไงนี่ไงเฮ้ยของดีครับ
ครับผมกี่โมงแล้วเนี่ย
ไหนอ๋อนี่ก็ประมาณเอ่อเกือบเที่ยงแล้วครับ
โอ้ยตายแล้วนาฬิกาเดินช้าป่ะเนี่ย
ฮะ
เออโอ้ลืมไปนี่เรือนเท่าไหร่ร้อยกว่าบาท
ไม่ใช่ ครับผม
นี่สิบกว่าล้านเลยเดินเร็วไปนิดนึงโทษที
อืมอืมอืม ครับผม
โอ้ยอากาศร้อน
ธรรมดาหน้าร้อนครับเฮียตอนนี้หน้าร้อน
อ่า อยากถอดเต็มทีแล้วคันเลย อ้าว
อ๋อเป็นธรรมดา
เป็นไงสบายดีเนาะ
ครับ
สบายดีครับ
สบายดีครับเฮีย
ครับสบายดีครับ
พวกเราพวกเราเนาะ
เฮียก็ดูสบายนะดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
ครับ อืม
เออ
อืม
ทักทักอย่างอื่นบ้างสิ
ฮะ
ไอ้อ้วนเอิญไม่ต้องไปทัก
อ๋อเหรอ
สบังสบายไม่ต้องไปทัก
อ่า
ทักอะไรที่มันแปลกหูแปลกตา
ไอ้ โอ้แล้ว
ไงนี่ไงนี่
ทักได้
เราก็ไม่สังเกตเห็น
ไอ้นี่ตาไว
กระดุมนี่มันสีอะไรครับเนี่ย
สีขาวไงบ้า โอ้ไม่ใช่กระดุม
คิมตามไม่ถึง
อะไรอ่ะ
นี่ใครๆก็ต้องรู้
แว็บขนาดนี้
ผมดูเขาไลฟ์ประจำ
นี่อ่ะ
พี่เมย์
ใครเนี่ย ป๊อปปี้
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 ผมสายเปย์ไง
อ๋อป๊อปปี้ที่อยู่บางกะปิ
ใช่
โอ้เคยไปเล่นอยู่ครับไอ้ป๊อปปี้คาเฟ่
ป๊อปปี้คาเฟ่
แต่ก็กลับมาเล่นที่นี่แล้ว
ใช่อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยนี่
กล้ามเบียดกันป๊อตแป๊ดป๊อตแป๊ดเลยระวังนะ
เฮ้ยเฮียนี่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย
เออเพิ่งเห็นนะทักเลย
โอ้โหแสบตามากเลย
โอ้โห
ไอ้ลายซากฟอสซิลหรืออะไรนะเสื้อ มันเป็นแบบว่าเหมือนใบไม้อะไรเงี้ย
เสื้อไม่ต้องไปดูนี่ถามจริงๆไม่สะดุดตาเลยบ้างเลยเนี่ย
ขอโทษเฮียแหมแวบเลยแวบเลย
เองคนเดียวเลย
แวบเลยไม่ทักกันวะ
อะไรอ่ะ
แวบเลยเนี่ยใส่แว็กยี่ห้ออะไรเฮีย
มันแวบเลยนะ
ไม่ใช่แว็กสินี่ถามจริงเนี่ยมันไม่แปลกตาบ้างเหรอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ที่คอที่แขนที่นิ้ว
โอ้โหตา
ไข่ปลา
แกล้งกันปะเนี่ย แกล้งกันปะเนี่ย
แกล้งอะไร
กันใช่ไหมกันใช่ไหมไม่ให้เกิดกันเลยใช่ไหม
กันอะไร
ก่อนบ่ายคลายเครียดชุด Lovely พี ที
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
ใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชอร่อยเคี้ยวสนุกเยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
เอ้าเฮ้ยใครทักเขาหน่อยทักเขาหน่อย
คิมทักหน่อยอ่ะคิม
ทองใส่เยอะจังเลย
เฮ้ยเต็มใจทัก
ทักให้มันเต็มเสียง
แรงเลยโอ้
เต็มใจทักหน่อย
ได้ครับผม
ตกใจหน่อยทำไมใส่ทองเยอะ
เอาใหม่ใหม่
ว้าวทำไมใส่ทองเยอะจังครับ
เฮ้ย โอ้โห หาคนทักแข็งแรงแข็งแรงหน่อยดิ
เออเฮ้ยโอ้โหเฮีย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหทำไมใส่ทองมาเยอะเหมือนตู้ทองเคลื่อนที่เลยเนี่ยนี่เส้นละกี่บาทเนี่ยเฮียผมอยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาทักเนี่ย
แบบตื่นเต้น
จะมาปาดคอวะเนี่ย กลางพอ
อุ้ยเฮีย ทำไมวันนี้ดูใส่ทองแป๊บแป๊บเหลืองอลามมาทั้งตัวเลยอะ
ก็ต้องใส่เยอะหน่อยนะเพราะว่าไปหาหมอมาหมอก็ทักไงเขาบอกว่าอากาศมันร้อนนะต้องใส่ทองเยอะ
ๆอ้าวใส่ทองเยอะมันเกี่ยวอะไรกันนะครับ
เอ้าไม่เคยได้ยินเหรอทองไม่รู้ร้อน
โอ้โห
นี่แหละพ่อมาเต็มตัวเพื่อเล่นมุกนี้ มีใครมีเหนือกว่าเฮียไหม
โอ้ผมไม่ได้ใส่ทองมาด้วยดิ
ไปหามุกอื่นสิ
แต่ผมเล่นได้ไหม
ได้ทุกมุก
อ้าวคนอื่นเนี่ยมีแลมโบส่วนตัวมีเครื่องบินส่วนตัวแต่ผมไม่ได้ขิงนะผมสู้ผมไม่ได้หรอก
ทำไมวะ
ผมเนี่ยมีโลกส่วนตัว ไม่ได้
เล่นต้องมั่นใจสิ จ๊อบต้องมั่นใจ
ร้านนี้ มันมีน้ำมันเครื่องขายไหมจะได้ไหลลื่น
ดนตรีไม่แน่นเลย
เล่นไม่เข้า
ทำไมกระอึกกระอักอ่ะ
ดนตรีรอให้แน่นอยู่ จะเล่นหลวม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือไม่อยากเครียดผมไม่อยากเครียดเพราะผมเคยเครียดแล้ว
นี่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  นี่
อ๋อ
เป็นโรคเครียดนะทีนี้เวลาตอนที่ผมเครียดผมคิดจะฆ่าตัวตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เราตัดสินใจจะฆ่าตัวตายยังไงดีว่าให้มันตายไปเลยแล้วแบบว่าไม่รู้สึกตัว
อ่า
เออ
ผมเลยตัดสินใจกระโดดที่หน้าต่างบ้านตัวเอง
เป็นไง
เพื่อจะกระโดดลงไปให้หัวหม่งดินแล้วมันจะได้ตาย
ใช่
เออ
เชื่อไหมผ่านไปสี่ปียังไม่ถึงพื้นเลย กระโดดจากหน้าต่างบ้านสี่ปียังไม่ถึงพื้นพอแม่รู้ปุ๊บแม่โทรศัพท์ไปบอกเครื่องบินให้มารับตอนที่ผมลอยอยู่กลางอากาศ
เออ
ผมถึงได้รอดมา
โอ้โห
แลมโบผมดีกว่า
เฮ้ยอย่ากบอย่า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 ข่มมุกกัน
ทำไมบ้านอยู่สูงขนาดนั้นน่ะ
เออ
แลมโบปั๊มติ๊กไม่ค่อยดีเครื่องสะดุด
เออมีใครเหนือกว่า นี่อีกไหม
ถ้าเรื่องความเครียดเนี่ยผมว่าผมก็ไม่แพ้
อ่ะ
เฮ้ย
เออ
ผมบอกเลยว่าทุกวันนี้ผมกลับบ้านไม่ได้
ทำไม
ก็แม่ผมอะสิให้ตังค์ผมใช้วันละสิบล้านเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้ไม่หมดเนี่ยไม่ให้กลับบ้านนี่ผมไม่ได้กลับบ้านมายี่สิบปีแล้วนะถ้าผมอยากกลับบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
ดนตรีมา
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
มีใครเหนือกว่าเขาไหม
แกแล้ว
โอ้โหผมบอกเลยชีวิตผมไม่ธรรมดาหรอก
อ่า
อ่า
คุณรู้ไหมดนตรีมา
อย่า เล่าเล่าก่อน
เล่าดิก็อยากเต้นก่อนนะแล้วค่อยมุกไง
เฮ้ยไอ้นี่มาแปลกๆว่า
อ่ะ
ป๊อปปี้
ไอ้ป๊อปปี้เนี่ย
ได้เลย
ป๊อปปี้บางปีป๊อปปี้บางปี
ป๊อปปี้มากระบี่เอง
เล่าก่อนแล้วค่อยดนตรี
เล่าก่อน
เรื่องของผมไม่ธรรมดา
เอายังไง
ชีวิตผมนะไม่เคยล้างรถเลย
โอ้แสดง
มีคนล้างให้เหรอ
ไม่มีรถดนตรีมา
โอ้ไล่ตัวนี้ไปตัวโยนเลย
และนักดนตรีเนี่ยนะสองมาตรฐาน
โอ้โห นะ เขาก็รับไม่ถูกไงไอ้บอกว่าเล่นรถเล่นอะไรนึกไม่เคยล้างเขาก็คิดว่าคุณมีรถหลายคันใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งไอ้เราก็คิดว่ารวยระดับเศรษฐี
อ๋อ ครับ
อัคระเศษอาหารดนตรีไม่ต้อง
เศรษฐีมาเศษอาหาร
เอางี้เฮียไม่มีเวลามากไปกันก่อนนะทุกคนครับเฮียสวัสดีสวัสดีคนสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮีย
โอ้
สวัสดี
ทองทองจากวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเฮียเฮีย
อะไรครับ
ยังไงก็แล้วแต่นะกาแฟเลี้ยงผมหน่อยนะ
โอ้โหใส่ทองเต็มตัวมาเลี้ยงกาแฟ
ไม่มีเงินสด
ไม่เป็นไรก็เอาทองสแกนเขาได้
ฮะ เอาโทรศัพท์สแกนได้
อ่าได้ได้ครับเยอะไป
ใครบ้าทองสแกน
เออ โอ้โห
โอ้โหสุดยอดเลย มีรถปะเนี่ย
มี
สตาร์ทเป็นไง
เครื่องสะดุดเผาหักอะไรล่ะอย่ารีบส่งสิตกใจหมด
ฮัลโหล หนุ่มๆจ๋า มาแล้วเจ้าเครื่องดื่มจะเอาอะไรดี coffee or tea or me
เฮ้ยผมเอาอ๋อ น้องคนนี้ครับ
อะไรอ่ะอยู่กันตั้งหลายคนนะทำไมเลือกคนเดียวอ่ะไม่เห็นเหรอยืนโดอยู่เนี่ย
ยืนหัวโดอยู่ครับ
ไม่กาแฟใส่นมน่ะถือโดอยู่เนี่ย มันใช่ไปไปไป
อุ้ยวันนี้ทำไมน้องข้าวโพดสวยจังเลยครับ
อุ้ย
นี่ขนาดทำงานหนักเนี่ยก็ยังสวยนะครับ
โอ้ยคิดดูสิใส่เสื้อสีเหลืองเข้ากับน้องเขามากเลยครับ
แล้วดูสิผมเผ้าก็แบบว่าทำให้ดูสวยเข้าไปอีก
เจ๊ครับผมไม่เอาแล้วป้า
ไปเขินอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้เขาชมเยอะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มากันสองคนเนี่ยข้าวโพดก็อยู่พี่มะพร้าวก็อยู่ทำไมแซวน้องคนเดียวไม่แซวพี่บ้างอ่ะ
โอ้ยก็น่าแซวกว่าตั้งเยอะอ่ะ
มันต่างกันตรงไหนฮะไอ้คนแคะ
ใครคนแคะ
ชื่ออะไรเนี่ย
นี่จ๊อบไง
จ๊อบ
จ๊อบมันจบ
จ๊อบมันจบเอ๊ะบ้านอยู่ที่ไหนนะ
ก็โอ้โหยาวละ
วันนี้
ไปกินขนมจีนเจ็ดจับจานละเจ็ดจับอีกนะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยากรู้จ๊อบมันแตกต่างกันตรงไหนหรอข้าวโพดกับพี่เนี่ย
ก็ชัดๆเลยเขาสาวกว่าแล้วก็สวยกว่า
ไม่ดีหรอกแต่พี่อะกว่าแล้วก็กว่า
โอ้ย
กาแฟจะให้ผมเปล่าเออผมสั่งไปแล้วขอบคุณครับ
อันนี้จ้า
โอ้น่าทานมาก
โอ้แบ่งผมแก้เลย
นี่ไงผมมีอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
อุ้ย แม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้วันนี้เป็นใครวะ
อะไรเลยอยู่นี่มาขู่อุ้ย
จ๋า
ถามจริงเคยเล่นเป็นตัวอุ้ยเองบ้างไหมเนี่ย ทำไมแปลงร่างตลอดเลยอะ
ไม่ค่อยได้เล่นเป็นตัวเองนี่ไปไหนมาหลายคนก็ทักไม่ค่อยทักอุ้ยเลย
ทักว่าอะไร
ณเดชน์มั่งมาริโอมั่ง
โอ้โห
ไม่
เหมือนเลย ก่อนบ่ายคลายเครียดชุด Lovely ที ที น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
นี่ เห็นยังนี่
แต่งแบบนี้ก็รู้ยัง
เออนี่คาดผมอย่างนี้
คาดเอ้ยไอ้วันนี้เดาออกเว้ยโพกหัวแบบนี้ใช่เลย ครูเต้ย ครูเต้ยปะ
มีเขี้ยวไงมี
โอ้ยมีเขี้ยวก็ไม่บอกกันแต่แรกผมรู้เลย
ใครวะ
เดคูล่า มันเด็กคุลงเด็กคูล่าไม่มีจริงนี่ไงที่อยู่ใน TikTok เยอะๆไอ้เนี่ย เขี้ยวแหลมๆเนี่ย
ใครวะ
ปอเปี๊ยะ
ใครวะ
ใครอะใคร
จุ๊บเมงอ๋อจุ๊บเมง
จุ๊บเมงปอเปี๊ยะอะไรอ่ะ
จุ๊บเมง
ไม่ใช่
ไอ้นี่ดูข่าวแล้วสับสนไปหมดปอเปี๊ยะอะไร
ไอ้จุ๊บเหม่งกินปอเปี๊ยะเข้าไปแล้ว
เออเคี่ยวเยอะๆมีคนเดียวแล้วมารายการก่อนบ่ายเนี่ย
เคี่ยวเคี่ยวเลยนะ
เคี่ยวเยอะๆเลย
ใครอ่ะ
เป็ดเชิญยิ้ม
เคี่ยวยังไงอ่ะเขามีเขี้ยวเหรอ
ไม่มีเขี้ยว
ไม่มีเขี้ยวไม่เขี้ยวแล้วตัง
เออ
ไปไหนล่ะไปไหน
เออ
อุ้ยคว้าเลยด้วย
ไม่ใช่ทั้งนั้น
เป็นใครเนี่ย
นี่ไง
อะไรอะ
พี่อะไร
พี่พี่เอ้ยพี่เบิร์ต
สวัสดีจ้าพี่เบิร์ตรักขโมย
รักทุกคน
รักทุกคนจ้า
โอ้โห
เบิร์ตมาเอง
พี่เบิร์ดเหรอ
สักเพลงไหมสักเพลงไหม
โชว์มาเลยพี่
ไม่มีใครขอเลย
อยากโชว์มากเลย ร้อง
พี่ก็อยากร้องเอง
เขาเตรียมมาเยอะ
เอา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 
จัดมาพี่
ดนตรีมา
มาอยากโชว์แท้
โอเคอะ too much so much very much อยู่จุดฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัดแรกๆก็ดูงั้นงั้นพอดูวันน่ารักมาเลิกอินนักเอกเขาหลักว่าผู้กำกับและผู้สั่งการ action จะย้ายไปอยู่บางพักออกจากบ้านเดิมที่อยู่สะพานใหม่ตอนนี้ไปอยู่เมืองทองค่าห้องไม่แพงนะพี่ใกล้สตูนิดเดียวเอง รำคาญมากเลยฟันเนี่ย
ร้องผิด
คนอะไร มันทะเลาะกับเขี้ยวตัวเอง
แล้วอยู่ so much too much มันไม่ได้ร้องอย่างนี้
แล้วมันร้องยังไงล่ะครับ
หนูจำอีกแบบหนึ่งมา loving you so much too much เฮาบ่ได้มัดแม่เฮามัด
ไปไงวะเนี่ย
ไม่ใช่
ผมจำได้ใช่ผมจำได้ผมดูพี่เทปย้อนหลังพี่นี่เฮามัดพ่อเฮาไม่ได้มัดดิมุกนี้ผมชอบมากเฮ้ยผมจำพี่ได้พี่เหน่งครับ
คนละคน
มาก็มาดิครับ
เออคล้ายๆ
รายการใหม่
อ๋อมีอะไรจะโชว์อีกไหมอ่ะ
เออ
พี่
อะไรอ่ะ
พี่โชว์ดีมาก
งั้นดนตรีมา รักกันไหมหัวใจมันอยากสนอง รอแต่เธอเมื่อไรที่จะสนองรักรักกันไหมหัวใจมันอยากจะตรีตราจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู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 ้
รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก น้ำ โอ้ เดี๋ยวไม่กะเอาฮานะกะเอาตายเลยเนี่ยโอ้โห
นึกว่าของพ็อป
จริง ไม่ชอบเหรอครับ
ชอบแต่นี่ชอบกว่ามั้งเนี่ย
ชอบหนูชอบมากเลยพี่ร้องก็เพราะแล้วโชว์ก็ดีเนี่ยหนูอยากจ้างไปร้องงานวันเกิดหนูได้ปะ
ได้เลยครับ
ถามเดทราคาเท่าไหร่พี่
ไม่แพงพันเดียว
อุ้ย พันเดียวต่อโชว์หนึ่งเหรอพี่
ต่อเพลง
ต่อเพลง แล้วโชว์หนึ่งพี่ร้องกี่เพลงอะ
ร้อยกว่าเพลง
โอ้ย ฮะโชว์ละแสนเหรอคะ
จ้านิดเดียวเอง
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
ไม่ตายหรอกแหมเรายังสาวยังสวยอ่ะถ้ามีหนุ่มๆมาแหมเขารอจะเปย์อยู่แล้วเนี่ยสายเปย์กับคิมไงจีบเขาอ่ะเอาสิ เลี้ยงหน่อย
อ๋ออ๋อพอดีผมต้องรีบกลับไปล้างรถครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกบอกแกไม่มีรถไม่ใช่เหรอ
เอ้าก็ต้องไปล้างรถให้แกไง
อ๋อล้างรถให้เราเออวิ่งได้งั้นเดี๋ยวพาไปนะมีรถอยู่ทางนู้นนะ
ไปเลยไปหน่อยครับ แล้วเมื่อกี้ยังเห็นอวดเรื่องรวยอยู่เลยนี่วันหลังไม่มีเงินไม่เป็นไรมาเอากับเจ๊
เอาอะไรเจ๊
เอาเงิน สมน้ำหน้าเป็นไงหล่อแต่กินไม่ได้ ไอ้เอาไอ้นี่ดีกว่านี่ยืนหล่ออยู่นี่นี่ไม่หล่อแล้วก็กินไม่ได้ด้วย
กินได้ไปเฉพาะส่วน
อ๋อส่วนไหนบ้างกำลังหิว
เออโอ้ทำไมอ่ะพูดงี้น้อยอกน้อยใจเนี่ย เศร้าใจจังเลยพี่เบิร์ตครับขอสักเพลงได้ไหม
อยากได้สักเพลง
เอาแบบเศร้าๆหน่อย
งั้นเอาเพลงนี้ไป
เพลงอะไรครับ
คนที่แคระก็ต้อง
คนที่แพ้หรือเปล่า
คนที่แพ้ก็ต้องดูแล ตัวเอง ไปจากที่รักกลับ
ไอเนี่ยตัวไม่มีใหญ่เลย ต้องไปซื้อยาบำรุงตับให้มันกิน
มีมี
อ๋อเหรอ
มีตังค์ให้หนู
มีตังค์ให้พี่ยืมไหม
เฮ้ยกลับร้านเถอะพวกเรา
ไปแล้ว
ไม่พี่ก็ไม่มีงาน
มาโชว์ฟรีเลยเนี่ย
พี่ก็ช็อตโอ้โห
เป็นช็อต
ใช่ ช่วง พี ที Smiley Corner
อุ๊ย เคทีชอบกินกาแฟพันธุ์ไทยขนาดนี้เนี่ยรู้โปรดีๆของเขาบ้างหรือเปล่าจ๊ะ
โปรอะไรของแกยะ
นี่เลยจ้ากาแฟพันธุ์ไทยเวลาเป็นไทยเวลาพันธุ์ไทยสมาชิกบัตร Max Card Plus ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันที่พันธุ์ไทยเครื่องดื่มทุกเมนูสิบแก้วต่อเดือนจ้า
โอ้โหมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรออุ้ยถ้ามันปังขนาดนั้นนะฉันต้องรีบไปสมัครแล้วแหละ ไปแล้วนะ
อ้าวไปเลยเหรอไม่พูดคุยกันอีกหน่อย
ไปสิดีๆแบบนี้ฉันจะรออยู่ทำไมล่ะแกก็จะพูดมากทำไมเนี่ยโอ๊ย
พูดอยู่คนเดียวเลยนะเนี่ย
โอ๊ย
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ ทำไมหน้าหงิกขนาดนี้อ่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งถามได้ไหมเจ๊อารมณ์ไม้เด็
โอ้โหทรงนี้นะทานล้อกับแฟนชัวร์
เป๊ะเลย
น่ะ
ไอ้แฟนเจ๊อะห่วงรถไม่เข้าเรื่อง
ห่วงรถ ห่วงยังไงอะเจ๊
ก็อีแฟนเจ๊มันเพิ่งถอยรถป้ายแดงมาใช่ไหมล่ะแล้วเจ๊เพิ่งไปได้ใบขับขี่ใหม่มาก็เลยบอกเธอฉันขอยืมรถไปขับเล่นหน่อยเจ๊แค่นี้
เป็นแบบมือใหม่หัดขับ
เออแหมเขาก็กลัวเจ๊จะเอารถป้ายแดงไปชนนู่นชนนี่ไงแต่ระดับเจ๊ไม่มีเฉียวไม่มีชนสักนิด
อ่ะ แล้วมันจะทะเลาะกันเรื่องอะไรอะเจ๊
ก็ไม่มีเฉียวมีชนสักนิดเจ๊ขับลงคลองไปเลย
จ้ะ ขับลงคลองไปเลย
เออ
ไม่น่า
ไม่น่าโกรธเจ๊
ไม่น่ารอดคือไม่ได้น่าจะจมไปพร้อมกับรถอ่ะ
เฮ้ จะไม่รอดได้ไงที่ขับลงไปรถมอเตอร์ไซค์ ดีนะเจ๊มีถุงลมส่วนตัวลอยๆขึ้นมาได้
โอ้โหไหนอะถุงลม
นี่อ่ะ
โอ้โห พกติดตัว
คุณกินหาอะไรอร่อยๆมา
อ่ะได้เลยเจ๊รอแป๊บนะจ๊ะ
พี่เดี๋ยวต้องไปลากมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาอีก
โอ้โห
เอ้า นี่กีตาร์เธอใช่ไหม
กีตาร์ผมครับ
อ้าวงั้นโชว์กีตาร์
โชว์กีตาร์ กีตาร์ผมครับ ครูครับอันนี้กีตาร์ผมครับ
สวยจังเลยอ่ะซื้อจากไหนเนี่ย
นี่จากของผม
โอ้
อันนี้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 
เที่ยวเที่ยว
ผมลงคลิปที่ครูตายเลยนะ
ทำไม
ทำไมเดี๋ยวผมลง TikTok ที่ครูทำร้ายร่างกาย
เยอะเหรอ
ครับผม
โอเคไม่ได้มาโชว์กีตาร์ผมกีตาร์ผมโชว์ดีดด้วย
รู้ไหม
ดีดเป็นไหมเนี่ยดีดได้ไหม
โอ้ดีดนะ
เออ